สวัสดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะกร้ออินดี้เป้ ศ.ก.นะครับอ่าอะไรนะครับ
สวย
เนี่ยครับบรรยากาศมาซ้อมเตะกันนะครับ
ไอ้โคตรสวยเมื่อกี้
อ่า เอาขอขอขอดูหน่อยครับไม่ทันครับโอ้โหได้ยินแต่เสียงปรบมือครับเมื่อกี้ครับ
เนาะสวยมากสวยมาก
อ่า นี่น้องแพ็คนะครับ
ช้อนแล้วก็เตะอ้อมหลังอ่ะ
จันโจนะครับวิทูล ชินนะครับ พี่เทพนะครับน้องไอซ์พี่นนท์อ่า อ่าดูนะครับ
มากักตัวโควิด
อ่า ต่อเลยครับ อ้าว รอบที่สาม อือฮือ สุดยอด มันเตะสูงกว่าพี่อีกว่ะ พี่ยังเตะไม่ค่อยโดนเลย
เตะเตะอ่อมทั้งหลังแต่ก่อนได้ลงมาเมื่อกี้
อ่า อ่า มาครับ ต่อไปเป็นแพ็คครับ หัวทองนี้ไม่ได้ยอมนะครับเป็นโดยธรรมชาตินะครับ
เกียร์กิน
อ่า
แจนจอดแจนจอดแจนจอย
เออฮือ เต็มเท้าเลยครับ สูงมากนะครับเดี๋ยวยกมือแพ็คแพ็คเดี๋ยวยกมือหน่อย
เออได้พี่โอ้มันลง
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอาจารย์เทพนะครับ <laughs> ดูครับ
สูงเกิน
ความสูงของตะกร้อนะครับ
ดูนะครับ สุดมือแล้วต่อล่มไปอีกนะครับอ่า
เอาล่มมาต่อ แต่นักตะกร้อของเราสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
<laughs> อ่า มุมนี้นะครับ วีดอึบ
โดนเหมือนกันไว้
เอ้ย เต็มครับทิ้งตัวด้วยครับ พี่เทพครับ เอฟ ซี บอกว่าอยากดูลูกลูกเหยียบครับ
อุ้ยอีกแล้วเหรอ
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าอยากดูลูกเหยียบขาเดียวครับพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอหน่อยขอหน่อย ข้ามเขียวข้ามเขียว เอาเลยครับเพราะว่ากล้องผมถ่ายตลอดครับ นี่
น่าจะ
ท่านี้มาจากตะกร้อชายหาดนะครับ ไว้ใช้ใน
อยากดูจันโชว์ครับ
อยากดูอ๋อ เอฟ ซี อยากดูจานโจเหรอครับอ๋อ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอนะครับ เอาแพ็คแพ็คเหยียบดิ
เดี๋ยวเอาให้เด็ก
เขียวเขียว
เข้าก่อนครับ
ไม่งั้นไม่เป็นหรอกพี่
ครบรอบก็ได้ ดูนะครับน้องๆ โอ้โห อุ้ยทิ้งตัวเหมือนกันครับต้องทิ้งตัวเหมือนกันกับพี่เทพเลย <laughs> ไอ้ไอ้เหยียบดิ
หาอย่านะล่วงนะ เตะก่อน
ด้วยมาไอ้ตัวไม่เป็น
ขาตัวยังติดตัว
เอ้าขอพี่นนท์เหรอครับ เอฟ ซี อ๋อ
อันนี้เอาลงให้ได้เอาลงมาหน่อยเตะ
อ๋อ อ๋อพี่นนท์เอาลงลงลงพี่นนท์กับอาจารย์โจครับ ขอหน่อยครับ เอฟ ซี อยากเห็นครับ
อ้าวว้
เออ
พี่นนท์เรา
าบ เอาดิ
มาเร็ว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  ดูนะครับ
ไม่ได้นะ
ขึ้นมาแล้วครับลุกขึ้นมาแล้ว ในมือนี่กินบักแงวนะครับ ที่เขียวอยู่นี้พรุ่งนี้จะขี้ออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับกินไปเยอะมากเลย
อาจารย์โจครึ่งรอบหรือเต็มรอบครับ
แปดครับแปด
ดูนะ
บาทครับ
ดูนะครับจะทำอะไรนะครับ โอ้โหวอร์มครับตกใจหมดนึกว่าจะโดดแล้วโอ้โห โอ้โห ลีลาเยอะนะครับ โอ้ไม่ได้ดูแล้วครับวันนี้
ว้าว
<laughs> อ่า โอ้โห
ไงไง
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์
ธนานนท์ครับอันนี้ครบรอบเร็ว
พี่นนท์พี่นนท์
มาพี่นนท์นะครับ
นี่เอา
เอฟ ซี ขอมานะครับ
ไอ้ลิ้นขอไอ้ลิ้นขอเอา
ดูนะครับ เดี๋ยวให้ให้ไอลินดูนะครับ
เอา พูดเองนะ
ไอลิน
เอาเองนะ
ไอลินไอป้อนดูนะ ไอบีมด้วย
ครบรอบครับ
โอ้โห
ลงสวย
เรียบร้อยครับ
เอ้ยโดนด้วย
ลงสวยครับผมโอ้โหเฮ้ย
ทุกวันไม่โดนวันนี้โดนโอ้ย
สุดยอดครับ อ่า
ตัวด้วย
ไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ธรรมดานะ
มีท่ามี มีท่าอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พออุ้ยไม่ได้ปะ พี่เทพ
เป้
ขาเดียวละ B-boy B-boy
บีบอยอีกแล้ว
B-boy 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 นะครับ อาจารย์เทพนะครับพามาเก็บตัว อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
สมัครเกาหลี อยู่เขาเลี้ยงสัตว์
มาแล้ว
นี่ นี่ เออ
ตามไปสนไป
อาจารย์โจมาวนนี้ทำอะไรครับ B-boy เหรอครับ
เนี่ยสิบห้าบาท ไอ้ห้าบาท
มีท่าอะไรอยากโชว์ครับ รอก่อนนะครับน้องๆอดใจรอก่อนนะครับ
บอย
อาจารย์ยกขาขึ้นไปเลย ค้ำฟาดเลย เอาแขนลงค้ำฟาดเบิ้ง
โอ้ยมาถึง
บังคับรถเห็นดิ
นี่ น้องๆดูนะครับ
โอ้โห กินน้ำคนกี่บาท
ถ้าอยากเป็นนะครับทักไปเลยนะครับ เฟซพีระเทพปั้นแตงนะครับ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ <laughs> ขายน้ำพริกด้วยนะครับน้ำพริกนะครับ
วันนี้ต้องวันนี้ส่งด้วย
น้ำพริกมีอะไรบ้างนะน้ำพริกขายของก่อน
น้องน้องจากเชียงใหม่สั่ง
จริงไม่ยังไม่ทันดูดเลยมันหมด
อ่า
ยี่สิบกระปุกพรุ่งนี้
น้ำพริก แม่หม่อมบ่
แม่หม่อมแม่หม่อม
อ่าจากพี่เทพนะครับใครสนใจนะครับกระปุกละส่งเท่าไหร่พี่
ยี่สิบบาท
ส่งกระปุกละยี่สิบนะครับสั่งได้นะครับอร่อยถูกใจครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายกับ
เอาน้ำใส่ขวดได้
มันมีเลทอยู่ครับ
ครับผม
ไปแล้ว
ถ่ายไม่พอขายของด้วยโอ้โห ลื่นครับลื่นครับ
ใจเขียวคนขอนไม้
อ๋อ อ๋อสะดุดเออมันเป็นขอนไม้
เก่งบ้านมะขาม
ดูนะครับ ยังนะครับวอร์มนะครับแค่วอร์มนะครับ แค่วอร์มนะครับ อ้าว ฟึบโอ้โห ปกติเตะสูงกว่านี้นะ ปกติเตะขึ้นไปอีก วันนี้น่าจะกรอบครับ
เอ้ยเอาซันแบ็กธรรมดาพอดีกว่า
อ่า นี่
ขาคู่ขาคู่ไม่ถึง
จานโจค้ำเอวทำไมครับ ครับบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับสวน ของเรานะครับบรรยากาศดีนะครับ อ่า
เอาอีกไหมอยากไหม
มาเที่ยวกันได้นะครับ
เอาแค่อยากจะให้เบิร์ด เบิร์ดอยาก
หาดูน้องไออีกสักลูกนะครับ
ไปวัดดิ
ดูนะครับ จัดไป
เอาไหม เอาแค่อยากไม่ต้องเอา
เอา เดี๋ยวปิดคลิปนะครับ
ไม่เปล่าโค้กเขาอร่อยเขาจะดึงมาแล้วก็หวานเหมือนโค้กร้านหนึ่งนั่นแหละแต่เราได้
โอ้โห สุดยอดครับผมสวยงามครับอ้าว โอเคนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ตายแน่เลย ตกมา